สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเซ็ตกันอีกนะครับ วันนี้เซ็ตบวกมา 1.44% นะครับ ถึง 1.44 จุดนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 ตุลานะครับ เราก็จะเข้าไปดูที่กองทุนรวมของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ว่าตอนนี้ติดลบเท่าไหร่แล้วนะครับ จากวันก่อนที่ติดลบไปก็ติดลบไป1กว่าบาทนะครับณปัจจุบันตอนนี้ติดลบอยู่ 2 บาทกับ 2 สตางค์นะครับมาวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตั้งแต่ลงทุนไปตั้งแต่วันนั้นวันนี้ก็ติดลบอยู่ 2 บาทจุด 02 สตางค์นะครับ จากวันนั้นที่ลงทุนไป 80 บาทนะครับ 80 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็ติดลบอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้หมดไปนะครับ ไม่ว่าหุ้นมันจะลงไปยังไง กองทุนหุ้นจะลงไปยังไง มันก็ไม่ติดลบไปมากกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับ